เขาบอกเอ้ยมาสวย โอ้โห สวยสดงดงามครับผมจบสวยนะครับผมลงท่าดี
Vous êtes ce genre de gars qui ne peut pas talking to me. Vous êtes ce genre de gars qui ne peut pas jouer avec moi. Vous êtes ce genre de gars qui ne peut pas talking to me. Vous êtes ce genre de gars.
I can fly สวัสดีด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมหน้าเดิมๆนะครับจากโอ้โหวันนี้มาเล่นเกม ปาร์ตี้ร้อนแรงสุดเหวี่ยงนะครับผมมาไหลแน่นอนนะครับผมบอกเลยว่าผมจัดหนักจัดเต็มให้เพื่อนๆได้รับชมแน่นอนนะครับผมความบันเทิงมีเต็มล้นหลามอลามแท้แลตะลึงแน่ๆไป ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บขอเพิ่มเสียงหน่อยละกันนะครับผมมันเร้าใจมันเร้าใจผมมากเกมนี้บอกเลยปึ๊บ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  ฮึบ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 ฮับฮับฮับ เอาเข้าไป สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปกันแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ฉลามหน่อยนะครับผมโอ้โหดูดีกำลังใจมาเพียบ ไปดิสโก้ดิสโก้โอเค <laughs> เปิดปลด มา ปุ๊บ ปื้อไหลดีนะครับผมทำเป็นเล่นไปนะครับผมเพิ่มไปอีกมา เกมนี้ผมขอหมุนเองยาวๆดีกว่านะจ๊ะดูครับผมมาหุ้ยบูมบามบูมบูม ขอหมุนเองไปยาวๆนะครับผมไม่เอาแล้วครับผมไปกด auto ไม่เอาแล้วครับผม ไปไหลไปดีเจว่าไงดีเจว่าไงหูฟังลงไหมหรือหูฟังว่าแล้วหูฟังลงครับผมโบ๊ะก็มาสวยขนาดนี้เป็นยังไงครับผมไปต่อเครื่องดีเจหมุน scatter โอ้สกูตเตอร์ลงไหม ปั๊บหมุนเองครับผมมาเฮ้ย ถือว่าดีนะครับผมถือว่าเด่นเหมือนกันนะจ๊ะมาโบะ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 ฮะฮะฮะชะ <laughs> มั่วตัวหัวซองไปเรื่อยครับผมอุ้ยมาครับผมลูกกลมๆนี้ผมชอบเหมือนกันนะโบะโบะนี่ไง นี่ต้องเกมสไตล์นี้ที่ผมชอบแบบผมหามานานแล้วเกมสไตล์นี้โบะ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 สายหัวเข้าไป ฮับฮับฮับปั๊มปั๊มปั๊ม ดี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  ลุยลุยเข้าไป บอกเลยว่าเร้าใจมากเลยครับผมเกมนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่แนะนำกันเข้ามาด้วยนะจ๊ะโอ้โหมาซึก ฮึบฮึบฮึบปึ๊บเต้นไปอีกทีโชะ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 เฮ้ยอะไรอ่ะคืออะไรฟูจู้มาฟูจู้ฟูจู้ลงฟีเจอร์ลงมางงไม่งง ไปต่อนะครับผมโอ้ย รับไปเต็มๆแน่นอน มา จบ นี่ไงสแกนดีเจลงอีกแล้วเป็นไงครับผมโอ้โหอารามนี้มา จัดไป4 บาร์นะครับผมโอ้โห สวยครับผม เอ้ยมีเพิ่ม2ดีไป ไปต่อครับผมหลายพี่รอซอสอะไรล่ะครับผมเฮ้ยอย่าพึ่งนะ ขอแบบ ทีเดียวดูดิถ้าลงนะเป็นไงงงไหม เอาทีอีกทีหนึ่งนะลงไหม เออเอาเฮ้ยลงอ่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บโพโพโอ้ยโอ้ย เราใจผมดีจริงๆนะครับผมโอ้ย ลงทุกอย่างลงทุกที ดีจริงๆ อะไรไปต่ออะไรไปต่อนะจ๊ะอย่าบรอซอสรอเกลือนะครับผมโอ้ไปครับผมโอ้ยเพิ่มผมเพิ่มแล้ว เพิ่มขอหนักๆนะครับผมขอหนักๆแล้วก็ ย้ายทันที ไปครับผมบุ๊บหุ้ยมาอีกอุ้ยอะไรอ่ะเพิ่มนี้ ปั๊บเข้าอีก โอ้โหระเบิดโลเป้านี้เป็นยังไง ปั๊บเข้าไป โอ้โหผมไม่น่าลดนะครับผมโอ้โหกลัวไง แหมไม่น่ากลัวนะครับผมปุ๊บปั๊บเข้าไป อุ้ยสวย เอาละเว้ยเอาละวะ มาดิ จัดเข้าไปครับผมโอ้โหเต็มแม็กซิมัมแน่นอนนะครับผม ไอ้นี่ถือว่าเข้าฟรีใช่ไหมผมงงนะผมงงอยู่นะงงอยู่ แรงขนาดนี้ยังงงอยู่ไปสวย รับเข้าไปโอ้โหไม่น่า โอ้โห ไม่น่ารถละไม่น่ารถละผมบอกเลย เพิ่ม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 เยอะๆเลย นี่ครับผมปรับ มาดิ ลงเปล่าลงเปล่าลงให้ผมเปล่าลงให้ผมหรือเปล่าบัฟเข้ามา สวยโอ้เกือบดีไปต่อ ไม่ลงครับผมไม่ลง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 แทงอุ้ยสวยเต็มหน้าต่างเต็มแผงขนาดนี้ชอบ มาอีกอุ้ยดิสโก้ลงอีกแล้ว ปั๊บเข้าไปอุ้ย ไหลยาวบอกเลย สวย มาอีกดอกนี้เฟี้ยวเลย ปั๊บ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  โบโบปั๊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 บ สวยครับเฮ้ยยังไงต่อ ปุ๊บโอ้ยเต็มแผงอีกแล้วไหลต่อเชื่อมยาวโอ้โหดอกนี้ เอา โอ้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 ย เศรษฐีไม่เกิดบอกเลยนะครับผมโอ้โหปั๊บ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 โป๊ะโป๊ะ <laughs> ยาวเหยียดยาวเหยียดยาวไปเลยยาวไปเลยพี่ยาวไปเลยพี่ผมรอได้นะครับผม บอกแล้วว่ารอได้รอได้ไปต่อเนื่องต่อเนื่องปุ๊บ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 โอ้โห จบทางนี้แยกเลยนะครับผมบอกเลยอย่าไปอยู่กับเขานานนะครับผมเลยแต่พูดถึงมันก็ไหลมาขนาดนี้เป็นรอตารอใจผมมากเลยนะครับผมแม่ไปต่อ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 ว่าแล้วก็เจ็บคอหน่อยนึงครับผมโอ้โห เจ็บคอรอเลยเขาบอกเลยเอ้ยมาสวย โอ้โห สวยสดงดงามครับผมจบสวยนะครับผมลงท่าดี <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ดีกว่านะจ๊ะเพื่อนๆคนไหนอยากไปรับชมเกมไหนเป็นพิเศษนะครับผมคอมเมนต์มาหาพี่ฉลามเยอะๆนะจ๊ะพี่ฉลามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
I believe I can fly.
โอ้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 